แล้วพี่ล่ะ ทำไมถึงใส่เสื้อเสื้อทีมเราล่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าช่วงนี้จูดี้ไม่ได้อยู่อ่ะ
อ๋อก็คงเหมือนกับจูดี้ละมั้ง ที่หยิบเสื้อตัวนี้ติดไปที่โรงแรมไง อืม
อ๋อ
อ้าวเฮ้ย แล้วจูดี้กลับมาที่ฟาร์มได้ยังไงอ่ะ เมื่อวานเพิ่งไปเองนี่
อ๋อ พอดีน้องมานาเขาลงมาช่วยพ่อปู่เคลียร์ออเดอร์อ่ะ จูดี้ก็เลยลงมาเป็นเพื่อน
อื
อืม
มอ้าว อ้าวแล้วคุณมินอ่ะ
คุณมินเหรอ
เออฮะ
เออ น้องมานาเขาอยากจะลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองอ่ะ ก็เลยไม่ยอมให้คุณมินเขามา อืม
เป็นไปได้เหรอ ที่คุณมินจะยอมไม่มา พี่ว่าไม่น่าใช่นะ
อืมเหรอ ก็แหม คุณมินเขา คงเห็นว่าเป็น จังหวะที่ดีที่จะได้ฝึกน้องมานาให้ลองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดูอ่ะ อืม อืมอ๋อพี่ตุ๊ตู่จูดี้มีคลิปอะไรให้ดู นี่ เมื่อคืนอ่ะ
อืม
คุณเกดเขาจัดปาร์ตี้พวกเรา
อืม
เรานะทั้งร้องเพลงทั้ง มีดนตรีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่เดี๋ยวดูเลย
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
อ่า อ่าอ่า
เฮ้ย โอ้โห
อืม
ดูสนุกสนานก็น่าดูเลยนะ
สนุกสิเนี่ย เดี๋ยวรอไฮไลท์เลยนะ เดี๋ยวน้องมานาเขาจะ battle กับคุณเกดนะไอ้ลองดู
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ยังไงเด็ดไหมล่ะ
เฮ้ย โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยเนี่ยนี่เป็นเพลงกลการแห่งความรักเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวก็ตามด้วย เพลงสุดท้าย ใช่ไหม
พี่ตุ๊ตู่ชอบเพลงสุดท้ายมากเลยเหรอ
เอ้าก็เวลาคนเขาร้องเพลงกลการแห่งความรักเนี่ยเขาก็จะร้องต่อด้วยเพลงสุดท้าย อยาก ให้ เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน บอกฉันได้ไหม ว่ามันเจ็บ เจ็บอย่างไรเย้ นี่เลยใช่ปะ ชัวร์
ชัวร์เลย ชัวร์ชัวร์ชัวร์เลย
ใช่ไหมร้องใช่ไหม
ชัวร์ชัวร์ อ่ะชัวร์เลยอันนี้ชัวร์เลย
<laughs> ลองลองไหมลองไหม
ไม่ไม่ไม่ลอง
แต่พี่สอน
ไม่ลอง
อยากก่อนอยากอยากก็ดึงดึงลงมาอยากและกรีดกรีดมือหน่อยที่เคยเห็นในคลิปอยากให้เขารู้
ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม
นี่คุณ
ว่า
หาเพลงดีๆมาร้องที่ดีกว่านี้เนี่ยไม่มีแล้วหรือไง
สงสัยว่า มันจะเป็นเพราะฤทธิ์กลกามแห่งความรักเมื่อคืนนี้แน่เลยเนี่ยติดหูเลยเนี่ย
คุณไม่เห็นเคยบอกฉันเลยว่าคุณเล่นดนตรีเป็น
มันมีเรื่องดีๆหลายอย่างเกี่ยวกับตัวผมที่คุณยังไม่รู้นะฮะ ว่าแต่ว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับเห็นผมเล่นดนตรีเนี่ย หลงเลยดิ
อืม คุณนี่มั่นใจไร้สติจริงๆ
ผมไม่ได้มั่นใจนะคุณแต่เผอิญว่าผมสังเกตเห็นสายตาของคุณที่มองมาหาผมเนี่ยมันหวานเยิ้มหยดย้อยแบบ
ถ้างั้นเครื่องประมวลผลทางความรู้สึกของคุณก็คงมีปัญหาแล้วล่ะฉันว่า เอ๊ หรือว่าจะมีปัญหาทางสมองนะ
ไม่มีทาง สมองผมไม่มีทางมีปัญหาแน่นอนครับคุณเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะใช้งานหัวใจผมหนักกว่า
แหวะ ฉันขอสูดอากาศบริสุทธิ์ดีกว่าจะได้ล้างกลิ่นน้ำเน่าออกจากปอด อืม เออนี่คุณ
อะไร
ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
โอ้โหเสียงหวานเลยนะเมื่อกี้เพิ่งด่าผมอยู่เลยนะน่ะ มาแล้ว
เอามุมนี้นะฉันจะไปฝากพ่อปู่อ่ะ
โอเค ได้ เนียนเหลือเกิน
เอา ให้เห็นถนนปุ๊บปุ๊บ
อ้าวหนุนปุ๊บปุ๊บด้วย อ่านมาเดี๋ยวนะ
เอายัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ หนึ่ง สองสาม ฮับ อะไรไม่มีก็ยิ้มทางเนี้ยเหรอมีท่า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 หน่อยดีฮะ พ่อพ่อเลี้ยงอ่ะพ่อเลี้ยงอ่ะชอบท่ามาหนึ่งสองสามโอ้โหไม่มีเลย
เอางี้เหรอ
เออ
อ่ะ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวรูปต่อไปนี้นะครับ คุณช่วยยิ้มหวานๆเลยนะเอาให้สวยกว่าหน้าคุณเลยนะฮะมา
อืมฉันคงทำไม่ได้หรอกคุณ
ทำไมอ่ะ
ก็ หน้าฉันสวยอยู่แล้วจะให้ยิ้มสวยกว่าหน้าได้ไงเล่า
แหวะขอมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนได้ปะโอ้โห โอ้โหกินแล้วเนี่ยแรงเหลือเกิน ถ้าคุณยิ้มไม่ได้แล้วก็ ผมนี่แหละ จะช่วยคุณทียิ้มมาเนี่ยมาอย่าคิดจะคิดมานี่มานี่ไปไป โอ้โหนี่ตายเหรอเฮ้ยจะไปไหน โอ้โหชิ่งเลยเหรอรอด้วยคิดว่าจะหนีผมพ้นเหรอคุณ นี่ หนีไม่พ้นหรอกคุณ มาแล้วครับ มาแล้วฮะจี้แล้วครับจี้แล้วครับมาแล้วไปแล้วตามมา เฮ้ยแซงโอ้โห แซงได้ไงเนี่ย แล้ว แล้วนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นมาแล้ว
คุณวิทย์ คุณวิทย์ คุณวิทย์คะ
เฮียคิดทำไม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหทำไมช้าอย่างนี้เนี่ยงีบหลับไปหลายงีบแล้วเนี่ยรอคุณนะฮะ
ก็ฉันปั่นจักรยานนะไม่ได้ใช้กีบควบมาเหมือนคุณนะ
โอ้ยใช้กลีบเลยอ่ะคุณ แรงมากเลยนะ ทำไมคุณไม่มองผมเป็นกระต่ายน้อยน่ารักที่กระโดดเร็วบ้างล่ะฮะ
ไม่ได้หรอกถ้าคุณเป็นกระต่ายฉันก็ต้องเป็นเต่าสิ
โอ้รู้นี่
เอ๊ะ แล้วนี่เรือของใครอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเรือที่ ที่นี่เขาจัดให้กับแขกที่นี่เขาพายเรือเล่นไงฮะ ผมกำลังเลงอยู่เนี่ยว่า จะพาคุณพายเรือไปกลางสระไปชมบัวหลวงที่สวยงาม สนใจไหมฮะ
อืม ดูตรงนี้ก็เห็นแล้วนะ
คุณมันไม่เหมือนกัน มันคนละอารมณ์เลย คุณลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะฮะไปอยู่ท่ามกลางดอกบัวที่สวยงามแบบนี้มันจะโรแมนติกขนาดไหนอะ
ก็ได้
ดีเลย เยี่ยมมากเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นลงเรือเลยฮะ เชิญครับ
คุณลงก่อนดีกว่า
คุณลงก่อนดีกว่าฮะ
คุณแหละ
คุณล่ะ <laughs> ผมเอง <laughs> เอาค่อยระวังฮะ ดีครับดี เอ๊ะอืม เอ้ย เอ๊ะ คุณครับ หลังจากนี้ไปนะฮะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถือว่าเราสองคนเนี่ย ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะฮะ
งั้นฉันขึ้นดีกว่า
ลงเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> อย่าผมไม่แย่คุณแล้วไปพร้อมกันกัน โทษนะฮะว้าว
หายไปเมื่อคุณ
โอ้คุณนี่ดูเน่ต่อ ไปด้วย เป็นยังไงบ้างครับคุณฮะ
สวยจังเลยนะคะ ตอนที่ฉันไปเที่ยวทุ่งทานตะวันเนี่ย ฉันก็ตื่นตาตื่นใจแล้วนะ แต่ได้มาอยู่ท่ามกลางดอกบัวแบบเนี้ย เหมือนในฝันเลยอะค่ะ
ใช่ฮะ ทุ่งทานตะวันเนี่ยนะฮะใครๆเขาก็แห่ไปดูกัน แต่ว่าดอกบัวเนี่ยที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยกลับมีไม่กี่คนนะฮะที่จะมีโอกาสได้ชมความสวยงามของมันในระยะประชิดแบบนี้
ก็จริงของคุณ ขอบคุณค่ะ
อ้าวนี่
ขอบคุณค่ะ
สวยจังเลยนะฮะ อ่า ผมหมายถึง ดอกบัว
นึกว่าชมฉันซะอีก
โอ้โหชมคุณทำไมล่ะคุณสวยอยู่แล้วต้องชมดอกบัวหน่อยเดี๋ยวมันจะน้อยใจอ่ะเราถือว่าให้เกียรติสถานที่อะไรอย่างเงี้ยหน่อยนะ <laughs>
เออ นี่คุณ
จะถ่ายรูปไปอวดพ่อเลี้ยงใช่ไหมฮะ
รู้ได้ไงอะ
<laughs> ไม่ยากไม่ยาก ผมก็แค่ ใส่ใจความรู้สึกของคุณเท่านั้นเองครับว่าคุณรู้สึกอะไรอยู่ ฟังดูหล่อเลยใช่ไหม มาแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ครับ เตรียมพร้อมจะถ่ายรูปคุณ
จะถ่ายไหมรูปอะ
เดี๋ยวก่อนหากล้องอยู่
ลีลาเยอะจริงๆ
มาละ
ไป
หนึ่ง
เอาตรงนี้นะ
ได้เลย หนึ่ง สอง สาม
นี่คุณ
หนึ่งสองสาม ฮึด โอ้โห คนอะไร
เอาอีกรูปได้ไหมอะ
เข้ากับดอกบัวขนาดนี้เนี่ย
นี่คุณวิทย์
ครับ
ให้เห็นตรงนี้นะ
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม นี
อื่ ม
แบลด้วยแบลด้วย
นี่เอากล้องมานี่เลย
โอเค
ขอร้องให้ใครทำอะไรให้เนี่ย เขาต้องพูดกันยังไงฮะ
อย่าลีลาได้ไหม